ย วันบวชของเจ้าในวันนี้ช่างโชคดียิ่งนักลูก ที่เจ้ายังมีตักของแม่ให้หนุนในวันบวช ยังมีมือของพ่อสุเทพลูบหลังเป็นกำลังใจ จงสร้างความดีให้พ่อกับแม่ได้เห็นยามที่ท่านยังอยู่กับเรานะลูกนะ แม่สมบุญนี้ มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไร มิใช่ได้นาเพราะค่าน้ำนม ครวนคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่ดี จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ้าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อลางเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน โทษแทนไม่สิ้น พระคุณแม่สมบูรณ์เล ย นี่แหละนาคเอ็มเอ้ยตักของแม่คนนี้ลูกที่เคยให้ลูกชายของแม่หนุนตอนที่ลูกเล็กๆเมื่อได้ดิบได้ดีในวันข้างหน้า ได้ตักของเมียแล้ว อย่าลืมตักของแม่สมบูรณ์คนนี้นะลูกนะ เอานาคเอ้ยมานอนหนุนตักของแม่แล้วหันไปทางพ่อบ้างสิลูกไปนอนหนุนตักของพ่อบ้างสิลูกนอนหงายเหยียดขาให้สบายนะลูกนะ หนุนตักของพ่อ เอามือจับมือของพ่อสิลูกเอ้ย ลองคลำมือด้านในของพ่อดูลูกมือของพ่ออุ้งมือของพ่อตามเล็บมือของพ่อ มีแต่ปมมีแต่ไตใช่ไหมลูก ซึ่งเกิดจากการทำงานหนักทั้งทำไร่ทำนารับจ้าง พ่อสุเทพพ่อทำหมดลูก ยามที่ส่งลูกไปเรียน อยากจะให้ลูกเรียนจบมาสูงๆแต่ลูกก็มีความมานะพยายามแค่มสามลูก ช่วงเรียนมสี่มห้ามหก บางครั้งชีวิตคนเรานั้นลองผิดลองถูกนะลูกเอ้ย บางครั้งอาจจะเชื่อเพื่อนบ้าง ติดเพื่อนบ้าง จนทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ฝั่งฝันที่เราตั้งใจเข้าไว้ แต่พ่อคนนี้ก็ไม่เคยคิดโทษคิดอาฆาตลูก พ่อจะหมดจะเปลืองเท่าไหร่พ่อไม่ว่า ขอให้พ่อได้เห็นลูกของพ่อไปตลอดรอดฝั่งมีการมีงานทำเป็นที่มั่นคง พ่อจะหมดจะเปลืองเท่าไหร่พ่อไม่ว่า ขอให้พ่อได้เห็นชายพระเหลืองของลูกชาย พ่อชื่นใจแล้วลูกเอ้ย เห็นน้ำตาหน้าคลอ ใจ มอง สัน ช่างแสนตื่นตันใจจริงน้อง เห็นพ่อสุเทพน้ำตาคลอ เห็นแม่สมบูรณ์นั่งน้ำตาคลอ ตื่นตันใจจริงหนอว่าพ่อแม่จ๋า ที่พ่อกับแม่ร้องไห้ท่านดีใจ ได้บวชลูก ที่เฝ้าพันผูกตั้งแต่ยังยาว ละพ่อแม่กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงตัวเจ้า ท่านคอยพะเนา เอาใจ ส่งลูกไปเรียนจบนะมสามกันเลยนอ บางครั้งก็ทำให้แม่ให้พ่อต้องเสียใจ ที่ไม่สามารถเรียนจบมหกดังฟังฝันที่พ่อฝากไว้ นะลูกชายนาคจา ห่วงใดใน เราจะเท่าบิดรมารดา รักนาคนี้นาง เนื้ออ่อน หญิงใด จะรักนาคนาคา เพื่อนคนใด ที่บอกรักนาคนาคา ก็ยังไม่เท่าบิดา และมารดา นี่แหละลูกเอ้ยช่วงชีวิตของวัยรุ่นบางครั้งก็มีบ้างที่เราจะหลงผิดไปติดเพื่อนบ้างนะจนทำให้เราไม่สามารถที่จะถึงฝั่งฝันได้แต่ก็ไม่เป็นไรลูกเอ้ยนะใช้วุฒิมสามของเรานั้นไปสมัครทำงานแล้วก็ส่งเสียนะส่งเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่สร้างฐานะให้มั่นคงอย่าลืมพ่อลืมแม่ลูกเอ้ย นะ คนเรานั้นนะจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีนะคนดีเขาดูที่ความกตัญญูกตเวทีลูกเอ้ย นะ เมื่อพ่อแม่แก่ชราจงดูแลท่านให้ดีให้เหมือนกับที่ท่านเคยดูแลเรามานะนาคนะ และยังมีน้องสาวอีกคนนึงนะลูกนะอย่าลืมดูแลน้องสาวให้ดีดูแลน้องห่วงที่สำคัญของพ่อของแม่มีสองห่วงก็คือลูกชายกับลูกหญิงโดยเฉพาะน้องเป็นน้องคนเล็กนะเป็นผู้หญิงด้วยลูกพ่อกับแม่ห่วงเป็นแก้วตาดวงใจเหมือนกันเป็นพี่ชายคนโตจงดูแลน้องให้ดี เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องนะลูกเอาละนั่งคุกเข่านะลูกเอ้ยแล้วกราบไปที่ตักของพ่ออีกสามครั้ง พ่อพระในดวงใจพ่อผู้มีแต่ให้นะลูกขยับไปใกล้ๆลูกเอ้ย สิ่งใดที่เคยทำผิดพลาดพลั้งไปเรารู้แล้วว่าสิ่งไหนไม่ดีเราก็คงไม่ทำแล้วนะเมื่อบวชเป็นพระนะสึกออกมาเป็นคนสุขแล้วเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ลูก เออเมื่อกราบเสร็จแล้วขยับไปใกล้ๆพ่อใกล้ๆแม่กอดพ่อให้ชื่นใจสิลูกเอาคางทืนบนไหล่ของพ่อกอดพ่อให้ชื่นใจพ่อก็กอดลูกชายนะพ่อนะ นานแค่ไหนแล้วไม่ได้กอดลูกชายนะจบมสามมานะต้องไปทำงานอยู่นู้นจังหวัดนครปฐมนะนานๆจะได้กลับมาบ้านทีเนี่ยดีใจนะวันนี้นะวันพรุ่งนี้จะได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายแล้วมากราบที่ตักของแม่ลูกเอ้ย แม่ที่อาจจะเคยบ่นเคยด่าเคยว่าเคยจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นลูกเอ้ยเพราะอะไรเพราะรักลูกเพราะห่วงลูกอยากจะให้ลูกไปได้ดิบได้ดีมีหลักฐานนะลูก เออนะ นี่แหละคือพรอันประเสริฐของแม่นะลูกก็คือ ไอ้คำจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นของแม่ลูกกอดแม่ให้ชื่นใจ เอาละชื่นใจของพ่อของแม่นะลูกเอ้ยประนมมือเข้าไว้ นะเอาช่วงนี้ญาติญาติท่านไหนที่ยังมีตกหล่นอยู่บ้างที่ยังไม่ได้ผูกข้อมือให้กับหน้าก็เรียนเชิญนะมาผูกข้อมือให้กับลูกกับหลานในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ จะกล่าวเป็น กลอนสอนพ่อนาคบวชแล้วเรียนหลัก อย่าเที่ยวนอกทางยึดหลักธรรมะ ของพระมาอ้างเพื่อเป็นแนวทางในหลัก พระธรรม พอบวชเป็นสงฆ์พ่อจง อุตส่าห์จงฟังวาจา ที่ใครกล่าวขานมันท่องมันบนสวดมนต์ไหว้พระ ต้องมันมานะเอออย่านอนให้นาน จะถูกตำหนิถึงกุฏิอาจารย์จะเกิดเสียการสมภารจะบนเป็นทรงอุตสาหศึกษาเรื่องศีลอย่าเอาศีลนะรับฟินเข้ามาปะปนบวชให้พ่อแม่ละช่วยแผ่มรรคผล เราต้องอดทนอย่าท้ออย่าถอย มันบนมันท้องให้คล่องติดปากมานะหน่อยนะ ขอเตือนเอออีกหน่อยอย่าทำควายเคว โลเลใจลอยศาสนายังคอยรอรับ ประเคนช่วยกันบำรุงและปรับปรุงไว้เถิดเป็นสิ่งละประเสริฐจะชี้ให้เห็นเราเกิดเป็นชายอย่าบายนาเบลบวชพระบวชนีลาได้บุญละไม่เบา เรานับถือพุทธต้องยึดหลักธรรมฟังหมอแนะนำถ้อยคำที่กล่าวต้องปฏิบัติต้องขัดต้องกล่าวอย่าลงมัวเมาในเรื่องกาเม ของหมักของดองอย่าของอย่าเกี่ยวละสีกาอย่าเกี่ยวละอย่าเที่ยวรวนเร คนรักจงละสละเราไม่ใช่พระลิเก อย่าไปโมเมบุญมีมากมายจงมันทำตนเออ จงมาทำตนหลายคนดูเลิศแลดูละประเสริฐและงามผ่องใส จงครองผ้าเหลืองให้เรื่องวิไรเราเกิดเป็นชายอย่าทำเรรวนสินพระไม่น้อยสองร้อยยี่สิบเจ็ดละทหาคามขิดสินคง บิดวนเห็นเป็นสิ่งดี จึงชี้ชักชวนจงมันทบทวนเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มากนัก จงมันนึกอย่าเพิ่งด่วนศึก คุณอันนับแสนเอาสีผ้าเหลืองมาเป็นเครื่องตอบแทน เอาดวงแก้วเป็นแกนตอบแทนพระคุณ บิดรมารดา ขออนุโมทนาสาธุกับนาควันชัยนะครับ จันเอี่ยมที่ตั้งใจจะบวชเพื่อทดแทนพระคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติในคราวนี้ หมอขออารัธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีของหลวงพ่อพระพุทธชินราชบารมีของพระแม่ย่าพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพญาลิไทยปวงเทพเทวาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลดาลประทานพร ให้คุณพ่อสุเทพคุณแม่สมบูรณ์จันเอี่ยม จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้ครอบครัวจันเอี่ยมและวงศาคณาญาติของนาควันชัยพี่น้องชาวป่ากล้วยที่มาร่วมพิธีทำขวัญในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ
Okay. Yeah.
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแล้วหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น มาทำขวัญ หลายชั่วโมงเหมือนกับเดียวเดียว ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงอเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา ลาบังลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน แล้วเอ๋ย
ไป ละว่า
หมอไทยธนพลสามชาขออำลาละขอลาไปก่อน
เอ้า
ไป ละเว้ยไป ละวา
ปีผ่านหงทองสามชาขออำลาละขอลาไปก่อน
ลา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 หงทองขอลา ลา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 หมอไทยธนาพลและปี่พาทย์หงทองคอมโบ ขอลาวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
คลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์